ยังน้องสาวมานาศิลายังโทรหาท่านรอง เป็นคนของปรีชาทองมาช้านาน
คนของปรีชาทองมาช้านาน คนของปรีชาทองมาช้านาน
เป็นแฟนเพลงของ 103 นะมานานจา เป็นคนดีที่มีค่าจัดว่ามาตรฐาน คนดีมีค่าก็ว่ามาตรฐาน เป็นคนดีมี
ค่าจัดว่ามาตรฐาน
เป็นมือโปรโทรดีก็มาช้านาน โทรติดทุกรายการในที่ผ่านมา โทรติดทุกรายการนะที่ผ่านมา
โทรติดทุกรายการที่ผ่านมา
เป็นคนชอบนะสนุกเอาแต่สุขก็มาเสย สร้างน้ำใจหญิงชายและไว้นักหนา น้ำใจหญิงชายและไว้มากหนา เรียกน้ำใจหญิงชายไว้มาก ยังคนนี้ก็สำคัญท่านรองนะ นี่น้องสันมาเป็นแฟนเพลงที่มีค่าในปรีชาทอง เป็นเพลงมีปรีชาทอง เป็นแฟนเพลงที่มีค่าในปรีชาทอง อยู่ถึงฐานะศาลายังโทรมาสนุกนะน้องนะ มาสร้างสุขกันไว้ก็ไม่เศร้าหมอง
สร้างสุขกันไว้ไม่เศร้าหมอง
มาสร้างสุขกันไว้
ไม่เศร้าหมอง
เป็นแฟนเพลงนะที่นี่นะของพี่น้อง ทุกคนอยากรักของกะน้องสันมา ทุกคนรักคนของกะน้องสันมา ทุกคนรักคนของน้อง
สันมา
ในรายการนะท่านรองแควนยังแน่นนัก แควนยังแน่นยังมีแม่น้องแหวนก็โทรมา มีแม่น้องแหวนก็โทรมา
มีแม่น้องแหวนโทรมา
เป็นคนดีนะตา เป็นคนดีนะมีค่านะน้องสาวนะ หน้าตางาม หน้าตางาม น้องอยู่บ้านม่วงงามก็งามราษา อยู่บ้านม่วงงามอารามราษา ก็อยู่บ้านม่วงงามราม
ราษา
ได้ติดตามที่รายการโดมมานานจา เป็นแฟนเพลงที่มีค่ามาช้านาน แฟนเพลงมีค่านะมาช้านาน
แฟนเพลงมีค่ามาช้านาน
ยังน้องสาวนี่สวนผักก็น่ารักจาน ได้ติดตามรายการก็มานานนะ
ติดตามรายการ
มานานนะ ได้ติดตามรายการ
มานานนะ
เป็นคนดีคลื่นเบี้ยทองก็น้องมีค่า เป็นแฟนเพลงที่สง่าก็หน้าตาดี
แฟนเพลงสง่า
หน้าตาดี เป็นแฟนเพลง
สง่าหน้าตาดี
ขอขอบใจนะน้องสาวก็อย่างแน่นนัก น้องสาวชาวสวนผักก็มีศักดิ์ศรี
น้องสวนผัก
มีศักดิ์ศรี
พี่น้องสวนผักมีศักดิ์ศรี
ยังน้องสาวสนะเปล่าก็ขาวตาดี น้องติดตามคลื่นนี้ก็มาช้านาน ติดตามคลื่นนี้มาช้านาน
ติดตามคลื่นนี้มาช้านาน
เป็นแฟนเพลงของท่านรองและช่างดีนัก น้องรักษาเวลาไว้ก็ได้มาตรฐาน รักษาเวลาไว้ได้มาตรฐาน ก็รัก
ษาเวลาไว้ได้มาตรฐาน
น้องขอเพลงนะไปพลางสาวเออ ไม่ว่างานขายหนมจีนให้คนทานไปพร้อมกัน ขายหนมจีนให้คนทานไปพร้อมกัน ขายหนมจีนให้คนทาน
ไปพร้อมกัน
อย่างน้องกรบ้านสามร้อยก็ช่างหรอยสิ้น พ่อค้าขายลูกชิ้นก็ไม่สิ้นหวัง
ลูกชิ้น
ไม่สิ้นหวัง ก็พ่อค้าลูกชิ้น
ไม่สิ้นหวัง
เป็นแฟนเพลงของรายการโด่งมานานจัง ชื่อน้องดังจริงๆ ใครจะทิ้งลง น้องดังจริงๆ ใครจะทิ้งลง ชื่อน้องดังจริง
ๆ ใครจะทิ้งลง
น้องคนชอบนะสนุกกะสุขทุกที เมื่อเสียงน้องนี้ เสียงน้องกลอนนี้บอกกล่าวแล้วเข้าห้องส่ง กลอนนี้บอกกล่าวเข้าห้องส่ง เสียงกลอนนี้บอกกล่าว
เข้าห้องส่ง
อย่างน้องฝ้ายบ้านตูนไหนจะสูญลง ออกเสียงส่งบอกกล่าวแล้วเข้ารายการ
ส่งบอกกล่าวเข้ารายการ
ออกเสียงส่ง
บอกกล่าวเข้ารายการ
เป็นแฟนเพลงของท่านรองและชื่อกองแน่น แฟนเพลงแท้คนนี้ก็ช่างมาตรฐาน แฟนเพลงแท้คนนี้ก็ช่างมาตรฐาน แฟนเพลงแท้คนนี้
ช่างมาตรฐาน
และติดตามมานานปีนะคนดีงาม ยังติดตามกัน ยังติดตามด้วยกันก็ทุกวันวาน ติดตามด้วยกันและทุกวันวาน ยังติดตามด้วยกัน
วันวาน
อย่างหลวงแคล้วบ้านควนพังนะฟังรายการ เสียงหวานหวานของน้อง นั่งร้องขอ หวานของน้องและนั่งร้องขอ เสียงหวานหวาน
ของน้องนั่งร้องขอ
ได้ยินเสียงท่านร้องและน้องไม่รอ กดโทรศัพท์ติดต่อและนั่งรอสาย นั่งรอสาย
โทรศัพท์ติดต่อนั่งรอสาย
ฟังรายการนะท่านรองน้องบ่าวเออ ตอนบ่ายบ่าย อิดติวนั่งต่อสายและฟังท่านร้อง อิดนั่งต่อสายฟังท่าน อิดติวนั่งต่อสาย นามว่าอิดติว นามว่าอิดนะหรือติวนะบ้านควนพัง ไม่ตุกติก อิดคลินิกฟ้าและช่างว่าหรอย อิดคลินิกฟ้าและนาว่าหรอย ก็อิดคลินิกฟ้า
ช่างว่าหรอย
ทำทุกอย่างให้น้องพี่นะไม่ต้องรอคอย ไปใช้สอยถ้าน้องพี่ที่พอใจ สอยน้องพี่ก็ที่พอใจ
ใช้สอยน้องพี่ที่พอใจ
ว่ายังอีกนะช่างโนมก็พร้อมรับใช้ ได้งานเล็ก ทำได้ทุกอย่างไม่ว่างานน้อยเย้ย ทำได้ทุกอย่างไม่งานน้อยเย้ย ก็ทำได้ทุกอย่าง
งานน้อยเย้ย
พร้อมช่างลุงน้องบ่าวก็ช่างเข้าใจ จะต่อใหม่ทั้งหมดรถทั้งคัน จะต่อใหม่ทั้งหมดก็รถทั้งคัน จะต่อใหม่
ทั้งหมดรถทั้งคัน
หรือจะเอาพรือสีนะกับช่างนอม เราก็พร้อมรับใช้ได้สร้างสรรค์ เราพร้อมรับใช้และได้สร้างสรรค์ ยังพร้อมรับใช้
ได้สร้างสรรค์
ยังคณะนะวัวแดงก็ต้องแหลงกัน มีหมากครันช่างนอมและพร้อมรับใช้ มีหมากครันช่างนอมและพร้อมรับใช้ มีหมากครันช่างนอมพร้อมรับ เมื่อกล่าวถึงสดมือสองนะกลวนน้องฟัง นั่งรอสาย กล่าวสดสองน้องฟังและนั่งรอสาย มือสองน้องฟังและนั่งรอ พร้อมน้องสาวปลายซอยนะคอยฟังได้ ทุกๆ สายน้องฟังก็เสียงดังเช้า ทุกสายน้องฟังก็เสียงดังเช้า และทุกสายน้องฟัง
เสียงดังเช้า
ว่าทั้งสองอยู่จุฬาภรณ์นะน้องบ่าวสาวเออนะอยู่ไกลๆ ตอนสายๆ มานั่งเล่ฟังท่านรอง สายๆ มานั่งนะฟังท่านรอง ตอนสายๆ
ฟังท่านรอง
นี่รายการนะท่านรองน้องสนุก สร้างความสุขกันไว้ก็ไม่เศร้าหมอง ความสุขกันไว้ไม่เศร้าหมอง สร้างความสุขกันไว้
ไม่เศร้าหมอง
นี่แฟนเพลงนะมากจันเอกของท่านรอง ยังมีน้องไข่นุ้ยแล้วคุยขึ้นให้ฟัง มีน้องไข่นุ้ยคุยขึ้นให้ฟัง ยังมีน้อง
ไข่นุ้ยคุยให้ฟัง
เป็นนักศิลป์นะที่ดีได้นำเสนอ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างและช่างสร้างสรรค์ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างและช่างสร้างสรรค์ เฟอร์นิ
เจอร์ทุกอย่างช่างสร้างสรรค์
ทุกชนิดนะทำได้นะลวดลายกัน เมื่อคุณนั้นต้องการก็ท่านสั่งมา คุณนั้นต้องการท่านสั่งมา เมื่อคุณนั้น
ต้องการท่านสั่งมา
ว่าน้องอยู่บ้านนะตุงก็ติดต่อตา เด้น้องพี่ อยากได้ของดีๆ ให้น้องพี่ อยากได้ของดีๆ ให้น้องพี่
อยากได้ของดีๆ ให้น้องพี่
ไปตกลงนะกันได้นะพี่น้องนะ ควายราคา สินค้าของน้องและที่ต้องการ
สินค้าของน้องที่ต้องการ
สินค้าของน้อง
ที่ต้องการ
ติดกับบ้านนายกอนุกูลนะบอกให้ฟัง นายกเช้าควรฟังและช่างมาตรฐาน
นายกควรฟังช่างมาตรฐาน นายกควรฟังช่างมาตรฐาน
เป็นนายกของน้องพี่ก็ดีมานาน เป็นนักบริหารด้านประชาชน นักบริหารด้านประชาชน
นักบริห ด้านประชาชน
นางน้องสาวเฉลิมเกียรตินะที่เกี่ยวข้องฟังรายการท่านรองไม่ตกหล่น
รายการท่านรองไม่ตกหล่น รายการท่านรองไม่ตกหล่น
นี่แฟนเพลงนะที่นี่กะนี่หนึ่งคน น้องสนรายการนี้ของท่านรอง น้องสนรายการของท่านรอง กะน้องสนรายการ
ของท่านรอง
ขอขอบใจนะน้องสาวนะเจ้าคนดี ยังฟังรายการท่านรองนี้ไม่ไปไหน รายการท่านรองนี้ไม่ไปไหน รายการท่านรองนี้
ไม่ไปไหน
มีน้องรุ่งตลาดร้อนฟังแล้วบายใจ ก็ที่ไหนน้องสาวแล้วเจ้าหนุกดี เนยน้องสาวแล้วเจ้าหนุกดี ก็ที่ไหนน้อง
สาวเจ้าหนุกดี
เป็นคนดีที่น่ารักเสียแล้วน้อง ฟังรายการท่านรองน้องไม่เคยหนี
รายการท่านรองน้องไม่เคยหนี ฟังรายการท่านรองน้องไม่เคยหนี
ว่ารุ่งน้องก็โตตาก็ติดตามดูมานานปี เพราะรายการดีนี้ก็มีมานาน รายการดีนี้ก็มีมานาน ที่รายการ
ดีๆ มีมานาน
ยังมีหนุ่มหน้าลึกก็นึกขึ้นได้ ท่านรองเคยรับใช้ไม่นายหนี ท่านรองรับใช้ไม่นายหนี
ท่านรองรับใช้ไม่นายหนี
ว่าขอเพลงที่ไหนก็จัดได้ทุกที่น้องนะ เพราะน้องเป็นคนดีก็ที่จริงใจ
เป็นคนดีที่จริงใจ
เพราะน้องเป็นคนดี
ที่จริงใจ
มีนายหัวสิบล้อแล้วของมานะ มีธุระน้องยังก็ไม่ว่าเวลาไหน